โอ้มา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 ปาดระวังดูบุญปาดกับแก่ไงกับแก่ไงอือ
มึงเจ้าเบิ่งอาการ เวลา เออ เวลาหายแล้วอ่อยสิเศร้า
กับแก่ไงอือกับแก่ไง
มามาหายายมาหายายมา
โอ้กับแก่ไง
เอาเอาเอาอันนี้เอาเอากล้องผมยายลูกอ่ะ
อือพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้พุ่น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 
นี่นี่นี่ช่วย
พุ่น
ช่วย นี่มา
อืมกับแก่ไงเนาะ
ช่วย
เออกับแก่ไงอืม
มาเอาเร็วเร็วเร็ว เออเออเออคนนั้นสีสระอีไปหาสระอี มามามาพี่เพชรมาพี่เพชรมาโอ้พี่พลอยมาพี่พลอยเออบุญ
เห็นแล้ว
เออบุญเห็นแล้ว
โอ้ยเสียงไว้บ่
ฉลาดก็ยายดิพูดพูด
เสียงไว้บ่บี
พูดเสียงว่าบี ยายบีเสียงว่าบีติละเอ
หัวดี้
ยเขารู้ว่าเราเอาไว้ตรงใด
โอ้ยอันนี้จะกินไม่ได้ลูกมันสิกัดแตก อันนี้ที่ทานหน้าค่ะ
ย้ายย้ายขอตัวขอจังเขา
อ๋อ
เออขันเขาหยาดปุ๊บเขาสิเขาสินั่นเขา เขาหายยืนว่าหายแต่นั่นดำดำ
มาลาขออันนี้บ่ได้ดิ
ขอหน่อยยายยายขอหน่อยลูกยายขอหน่อย
มาขอหน่อยขอหน่อย
ไอ้ให้ยายบีให้ยายบีให้ยายบีไอ้ ให้ยายบีให้ยายบีเร็ว
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยหน่อยเนาะไม่ได้ขอหลาย อุ้ยเอาไปให้กันอุ้ยขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลย
อุ้ ย
เก่งมากเลยค่ะ
เพิ่นเพิ่น จ้า เอาลงมาลงมาลงมาเอาลงมาเล่นกล้ามเนื้อกันหน่อยหนึ่งสองสามจู้
หนึ่งสองสามโอ้ มันก็กล้าลงว่ะ
เก่งจังเลย
ไม่ลาขึ้นดูไม่ลาขึ้น
ถอยหน่อยถอยหน่อยถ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 อย
เออ
เดี๋ยวจะให้เขาดูกล้องนะ ดูคนนี้จะดูกล้อง โอ้ยย้ำนอนย้ำกินนมมือเกี่ยวมาเบิงเปียงเขาจะจับแขนกันเขาจะคอยบ่ไทยมือเกี่ยวเบิงอีซื้อเวลาเขาสินอนเขาสิหยังโอ้ยนี่ของแท้ <laughs> เอาเอาดันมาเปลี่ยน เอาดันมาเปลี่ยนอันนี้ของแท้อะของแท้ ทางบ้านกระลุ่นค่ะ เขาสิเขาสิตีเฉพาะ เขาสิตีกันเฉพาะเวลา
สวัสดีค่ะ
เวลาแย่งของ
อ่ะน้องน้องน้องเพชรน้องเพชรสวัสดี
โอ้พัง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  พัง แล้วก็เวลาเขาเขากินเขายังไงเขาสิเอาให้กันกินเขาสิป้อนกัน เวลากินยังเนี่ย แล้วก็เวลากินนมเนี่ยเขาสิ ตามาตา มาหาหนูหน่อยไปเรียกทีไปเรียกตามา ไปเรียกตามาเด้อไปนู่นตาอยู่ไปเรียกตามา เรียกหนูไปเรียกมาหนูไปเรียกมาเด้อ ไปเรียกตาไปเรียกตามา ใคร เออไหนไหนโอ้ไปไปเรียกตามาไป สวัสดีสาวน้อยค่ะ ไหนแชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะเออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แมว
เอาน้องเพชรสวัสดีค่ะ
ไหนไหนอะไร ไหนยี
น้องเพชรสวัสดีค่ะ
ยีราฟ นะไปเรียกไปไปเรียกตาเด้อ ตา
ผู้ใหญ่หนึ่งอย่างมากเนาะ
อ่ะ
บ้านกระดาษเอาอยู่บอกว่าสันมาคือขนออกไว้ข้างนอก
นั่นล่ะ
เอาอยู่จ้าเขาจะเอามาไว้บ้านถูกไหมวะ
อ่าไป
บ่แล้ว
ผู้อื่นมากเอาเลย
ฮะ
ของผู้อื่นมากเอาเอา
เอาแค่ไหนห้องไว้หน้าบ้านเขา
เอาไม่เกี่ยว
เอามาไว้บ่ก็จะ
แม่นเอาไว้ขัง เอาไว้เขามาไว้มันต้นไม้ว่าเท่าสิเมียจังเอา เอา ยายบีไปไล่มา โอ้ตกตกซะเนาะลูกข่อย